สิบ สิบเอ็ดเนาะสิบ สิบเอ็ดก็ญาติโยมถ้าจะไปร่วม ทำบุญเข้าพรรษาถ้าร่วมสอฉลองชัยชนะ พระเจ้าผมก็ไปได้เนาะวันที่เก้าก็มีทำบุญที่ อาคารปฏิบัติธรรมพระพินิจอักษรเนาะแล้วก็ ในช่วงวันที่สิบก็จะมีทำบุญเช้าแล้วก็ไปบวงสรวง ที่หลวงปู่ปาน แล้วก็มาสวด สวดมาติกาถวายหลวงปู่ปานที่มหาวิหารร้อยปีแล้วก็เลี้ยง ถวายเพลพระที่นั่นเลยเนาะก็ทำบุญถวายหลวงปู่ปานด้วย ก็ตอนเย็นก็ ตอนเย็นนั้นพระก็จะ เข้า อธิษฐานพรรษาวันที่สิบ แล้วก็มีบวงสรวงที่พระเจ้าผมตอนเย็น สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวบรรณสมบัติอย่างนะสาธุ สาธุสาธุ สาธุขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวเป็นสมบัติอย่างนะสาธุ ตอนนี้พระที่วัดก็น่าจะมีสักประมาณ แปดสิบ แปดสิบกว่าๆเนาะแต่ยังไม่รู้จำนวนเดี๋ยวเราเช็คอีกที ก็ไปอยู่เยอรมันห้าองค์ มีพระครูภาวนาธรรมิเทศ พระวิเชียรพระเอกชัยพระ กอบแล้วก็พระอบนะพระอบ สาธุขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวเป็นสมบัติอย่างนะสาธุ แล้วไปอยู่ที่ หินดาดหรือว่า เมืองปณิพานที่หลวงพี่ชัยวัฒน์ท่านไปสร้างไว้ก็จะมี หลวงพี่ชัยวัฒน์กับพระมณะ ที่ไปไปอยู่ที่เมืองกาญเนาะที่หินดาด วันนี้ก็ เจ้าคณะจังหวัดมาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้เนาะเจ้าคณะจังหวัด บทสี่องค์ พระบทน้อยน้ำก็ไม่ท่วมนะโยมเนาะ ปกติพระ ถ้าปีไหนพระบวชเยอะๆน้ำมันจะเยอะโยม ก็ฮะก็ให้ปีนี้น้ำน้อยนะอย่าท่วมนะ ก็มีมีมีบวชมีบวชไม่เอาพรรษาก็มีเนาะบวชก่อนมาแล้วก็ สี่ห้าองค์ก็บวชที่วัดบวชเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ก็บางทีก็ไม่ได้เอาพรรษาบางทีก็ลางานไปแล้วก็บวช แล้วก็แต่ปีนี้ก็มีบวชเข้าพรรษาก็ ที่บวชเข้าพรรษานี่ก็โดยมากก็จะ อยู่ อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไปเป็นนาคก็สักประมาณสามเดือนกว่าๆเป็นนาคเนาะก็จะอยู่นาคนานหน่อย ต้อง ต้องทดสอบความอดทนของนาคด้วย <laughs> ถ้าถ้าจะบวชในพรรษาเนี่ยก็ประมาณสามเดือนอยู่ยังต่ำนะ ถ้าบวชถ้าบวชสิบวันสิบห้าวันเดือนหนึ่งก็ประมาณสิบวัน ไม่ใช่ไปแล้วก็บวชได้เลยนะโยมนะเพราะหลวงพ่อท่านตั้งตั้งไว้ สาธุ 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 สาธุสาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตัวนะที่ได้สมปรารถนาทุกอย่างนะสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวนะต้องบางอย่างนะสาธุ สาธุ สาธุสาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวปนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะ ธุ ตอนนี้ตอนนี้ที่วัดก็ บูรณะฝั่งโบสถ์อยู่เนาะก็ ทางด้านตึก แม่กิมกีแล้วก็ตึกเรือนกะเหลี่ยงนั้นเสร็จไปแล้วเสร็จแล้วเนาะก็ แล้วก็ทำแท้งน้ำตอนนี้ก็กำลังทำกำแพง ข้างสิบสองไร่กับกุฏิสิบหลังของพระ ก็ตรงนั้นก็ปรับปรุงใหม่แล้วก็ทำกำแพงนี้ก็ กะว่ากันน้ำได้กันน้ำ กันน้ำเลยก็ทำกำแพงกันน้ำเลยแล้วก็ ตอนนี้ก็กุฏิสิบหลังของพระนั้นก็จะทำใหม่ ทำใหม่ก็คือ ตอนนี้ก็ ภายในนั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะโยมแต่ว่าปรับปรุงให้ดีเพราะไฟอะไรมันก็ ตามสี่สิบปีแล้วตอนนั้นนะก็เริ่มทรุดโทรมก็ตอนนี้ก็ปรับทีเดียวเลย แล้วก็ หอพักชายด้านหน้านั้นก็ทำใหม่ กุฏิ กุฏิเรือนเศรษฐี ที่หลวงพ่อสร้างอยู่มุมถ้าโยมไปก็จะขึ้นตรง ทางสองไร่อันนี้เรียกว่ากุฏิมุมเศรษฐี อันนั้นก็จะทำใหม่แล้วก็หอหอพระ ข้างหลังโบสถ์ก็จะทำใหม่ปรับปรุงใหม่ สาธุ ก็ให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวบรรณสมบัติเรียงนะ <coughs> ตลาตลาพระพินิจก็น่าจะจะเริ่มมุงหลังคาแล้วตอนนี้นะ หลังคาที่ที่ตลาพระพินิจก็น่าจะเริ่มสักเดือนนี้แหละ จะจะเริ่มมุง สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวบรรณสมบัติเรียงนะสาธุสาธุ ก็จะให้ใช้ทันตอนงานธุดงค์ แต่ว่าอาจจะไม่เสร็จเลยนะโยมแต่ว่าว่าไปข้างล่างอะไรก็จะ ทำใกล้เคียงก็งานธุดงค์ก็จะใช้ ตอน สอนนาคหรือว่า นาคที่ไปบวชก็จะไปใช้สถานที่นั้น ตอนนี้เราโบสถ์ก็ รื้อศาลาลายไปหลังหนึ่งละ ศาลาลายเนี่ยปลวกกินตอนนี้เนาะ เพราะ เมื่อเมื่อช่วงสักสองเดือนมั้ง พอฝนตกมันเสามันทรุด ปลวกมันกินปลวกมันกินเสาหมดข้างบนก็หมดแล้วโยม เราก็กลัวว่าเดี๋ยวเกิดโยมไปอยู่แล้วจะ โยมจะได้แจ็คพอต <laughs> ก็เลยก็เลยต้อง ต้องเอาออกก่อนก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะสร้างศาลาลายใหม่ จะทำใหม่เพราะปลวกมันกินเยอะมากเลยบนนั้นนะ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เอาเหล็กเสริมไปอันนั้นก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน แต่เดี๋ยวพอดีตอนนี้ งานมันยังนั่นอยู่ สาธุ ก็ให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวปนาสมบังเรียงนะสาธุ ตอนนี้โรงเรียนก็เฟสสามก็น่าจะสักปลายปลายปีเนี่ยน่าจะเสร็จหมดละ โรงเรียนเสร็จก็จะเบามามาทางฝั่งโบสถ์แล้วตอนนี้ก็ ที่ร้อยเมตรนั้นก็เทพื้นใหม่ ทางด้านศาลา มิตรสถานนะโยมนะตรงนั้น พื้นหลวงพ่อเทไว้ก็สมัยก่อนก็เทสักประมาณ ไม่แปรก็ประมาณเจ็ดเซน ก็ปรับแล้วก็เทเลยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยสุดเยอะน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างนะ สุดเราซ่อมหลายเที่ยวแล้วไม่ไม่คุ้มแล้วซ่อมนะ ตอนนี้เทนะเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้ว สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะสาธุ สาธุ อ้าวเหรออ๋ออยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อไกลเงินนะ นั่งรถอะไรมารถมาเอง นั่งรถมาอ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ มาลำบากไหม อ๋อไม่ลำ <laughs> ไม่ลำบากเขาหน้ามาใหม่นะ <laughs> อ่าสาธุอ๋อสาธุ <laughs> เดี๋ยวก็คล่องแล้วโยมเดี๋ยวก็คล่อง <laughs> พัฒนาเนาะขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวนะสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะสาธุ สาธุสาธุ ลองอ่านหนังสือหลวงพ่อดูเนาะ หนังสือหลวงพ่อลองอ่านดูอ่า อ๋อฟังฟังใน YouTube เหรอ อ่า คำ คำสอนท่านเยอะท่านเทศไปเยอะมาก ฟังแล้วเป็นไงบ้างโยม อ๋อ อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วยังไม่สายโยม นะเอาคำเอาเอาธรรมะของท่านมาปฏิบัติ เรามีศรัทธาอยู่แล้วละเนาะ ก็คำคำสอนของท่านนี่แหละก็ ก็เอามาปฏิบัติก็จะได้ผลเนาะแล้วเราจะมีความสุข เราเราจะน้อยใจว่าไม่เจอท่านแล้วก็แต่ว่าคำสอนของท่านเนี่ย สอนไว้ก็ไว้ให้ลูกหลานนี่แหละไว้ปฏิบัติธรรม ท่านสอนทุกอย่างแหละโยมชอบใจตรงไหนก็ ฟังได้แล้วก็ค่อยๆฟังให้เป็นสมาธิ พอทำเป็นสมาธิแล้วเดี๋ยวก็โยมก็จะเข้าใจในการที่ท่านสอนเนาะ เล่นได้เล่นได้ ทุกคนก็ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกหรอกต้องต้องเริ่มอย่างเงี้ยนะ สาธุ ก็ให้มีความสุขความเจริญก้องโตเป็นต้องบางเรื่องนะ สาธุ สาธุ ก็ให้มีความสุขความเจริญก้องโตเป็นต้องบางเรื่องนะสาธุ สาธุ ก็ให้มีความสุขความเจริญก้องโตเป็นสิ่งใดต้องปรารถนาทุกอย่างนะสาธุตุ อ๋อสาธุ ให้เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆปัญญาดีๆนะสาธุสาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตัวเป็นนักต้องบางเรื่องนะ ธุ ตอนนี้ เข้าพรรษาโยมไปโยมจะไม่เห็นเสาอยู่หน้า หน้าโบสถ์แล้วเอาออกไปหมดแล้ว หน้าโบสถ์นะแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขาจะทำเสาใหม่แต่ว่าจะย้ายตอนเอาออกไปถึงร้อยเมตรเลย เสาไฟฟ้าตรงนั้นจะแต่แต่ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ เขาจะทำเสาสูง ทำเสาสูงใหม่ก็เลย ทำเรื่องก่อเขาไปย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นทีเดียวเลย สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวเป็นนักสมบัติเรื่องนะสาธุสาธุ สาธุ สาธุขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวเป็นนักสมบัติเรื่องนะ อ่าเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆปัญญาดีๆนะสาธุ สาธุสาธุ กี่ขวบแล้วเนี่ย เจ็ดขวบแล้ว เรียนแล้ว อยู่อยู่ปอะไรแล้วปสองแล้วอ๋อ โทษแล้ว อ๋อนะสาธุ ตาตาอ๋อสาธุให้คุณแม่โมทนาผลบุญเนาะสาธุสาธุ บูรณะก็จะเหลือสักสองที่นะโยมนะถ้าฝั่งโบสถ์หมดนะโยมนะ แต่ฝั่งโบสถ์ก็ยังอีกสัก สองปีละมั้งก็จะเสร็จ เหลือพระจุฬามณีอีกที่หนึ่ง พระจุฬามณีตรงนั้นก็ก็ยัง ยังไม่ได้ทำ ตั้งแต่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณจะทำก็ไม่ทันก็เลยก็เลยต้อง ต้องต้องเอาไว้ก่อนน่าน่าจะเป็นที่หลังเลยมั้ง ก็คงปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะก็น่าจะ ถ้าโบสถ์เสร็จก็จะเบาขึ้นนะ ตอนนี้โบสถ์โบสถ์ยัง <laughs> ใกล้เคียงก็ ยังมีพื้นที่ตรง ตรงตึกรับแขกอีกตรงนั้นก็ก็พังเยอะเหมือนกัน พื้นด้านในที่หลวงพ่อเทไว้นะ สมัยก่อนหลวงพ่อเทแค่เจ็ดเซนนะโยมนะ ก็อยู่ได้มาตั้งสามสิบสี่สิบปีนะโยมนะ เอาจริงนะยี่สิบห้าไร่หลวงพ่อก็เททั้งเท่านี้เท่านี้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนี้เทสิบห้าเซนนะ ร้อยห้าสิบ แล้วแล้วปูนสมัยก่อนก็ใช้โม่นะ ใช้โม่ใช้โม่เครื่องโม่คนคนเท เดี๋ยวนี้มีสเต็งมีอะไรทุกอย่างเลยนะปูน แต่ก็ยังหนากว่าหลวงพ่อเยอะแยะไปหมดเลย สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวเป็นนักสมบัติเรียงนะ <coughs> วางมันนี้เออวาง มาใกล้ๆได้สาธุ สาธุ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุให้คุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขปรารถนาสมหวังหรือยังนะ หลวงพ่อคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วนายโยม แปดสิบนะอ๋อสาธุสาธุ พ่อแข็งแรงแข็งแรงเนาะสาธุสาธุ สาธุขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตัวนะสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะสาธุ อ๋อใส่ได้ใส่ได้สาธุ สาธุ สาธุ อ่าได้ได้สาธุ อ่าขออนุญาตโยมขึ้นพักก่อนเนาะก็ขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมทุกท่านทุกคนเนาะขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน เจริญทั้งทางธรรมและทางโลกมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขมีความเจริญความคล่องตัว หากปรารถนาสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกอย่างขอให้รวยๆทุกคนนะรวยตลอดชีวิต และขอให้ได้เข้าถึงซึ่งปณิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดสาธุ